สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาตกปลาช่อนกันนะครับ ที่อยุธยานะครับ ผมก็จะมาหมายนี่นะครับ เป็นหมายน้ำที่มันค่อนข้างที่จะลงไปเยอะนะครับ นี่นะครับ ออกมาจากคลองใหญ่นะครับคลองใหญ่จะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เข้ามาเห็นเขาบอกคลองเนี่ยปลาตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าแต่วันนี้ก็จะมาเทสตัวนี้นะครับ มาลองตัวกระดี่ยางนะครับ กระดี่แรมเพจนะครับ นี่ครับ กระดี่ยางนะครับ ตัวนี้ นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงเช้าๆอย่างนี้ผมอาจจะลองใช้เป็นพวกกบก่อนนะครับ กบยางก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันแดดเริ่มออกก็อาจจะลองใช้กระดี่ดู นะครับ ผมยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามชมครับว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปทุกคน ลุยเติมพลังก่อนครับกาแฟ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกบก่อนนะครับ มีตัวทุกคนมีตัวครับมีตัวครับไม่รู้ใหญ่ป่ะนะแต่มีตัวแน่นอนนะน้ำนูนออกมาเลยครับ น้ำนูนออกมาเลย มีตัวต้องตีให้แม่นนะ ไม่เอาเว้ย เรียบร้อยครับทุกคนนี่ นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ วัดเป็นโดนครับตัวนี้โอ้โหไซส์นี่ที่นี่ไม่ไซส์ไม่เล็กเลยนะครับดูไซส์ครับ เรียบร้อยครับแต้มแรกครับตัวนี้ หนึ่งตัวไซส์ก็ประมาณ5ขีดได้ นะครับจากกบยาง Fishing EZ Gen 1 นะครับตัวนี้กบยาง Fishing Gen 1 นะครับ เช้าๆก็ต้องอย่างนี้แหละครับทุกคนเช้าๆมันต้อง แบบว่าใช้กบยางตีนะแต่เมื่อกี้ตรงมุมนู้นน่ะน้ำนูนมาทีนะครับแต่ไม่เอาผมก็เลยเห็นมันจิบตรงเนี้ย ตีไปปุ๊บกัดเลยนะครับแล้วเช้าๆต้องอย่างนี้นะครับต้องลองตี ใช้ผิวน้ำไปก่อนนะพอแดดเริ่มร้อนแล้วก็เปลี่ยนไปใช้กระดี่ นะครับ อย่างนี้เรียบร้อย ก็ขอฝากเหยื่อไว้ด้วยนะครับทุกคนกบยาง Fishing EZ นะฮะ เรียบร้อยครับทุกคน อุ้ยหลุด โอ้โหช่อน โอ้ยง้างเอานะ ไม่ง้างนะแต่หลุดนะตรงนี้เลย โอ้โหทุกคนดูเบรกผมนะดูเบรก แทบดึงไม่ออกครับเสียดายครับทุกมันอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางเลยทุก โอ้ย อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ย กัดทุกคนกัดไม่โดน กัดโอ้ยกัดโอ้ยแต่กัดไม่โดนหรือไม่ก็โดนปลานิล สองอย่างโดนหลุมปลานิลเนี้ย ฟองฟอดเลยครับข้างหน้านี่เอง ตรงหัวแหลมเนี่ยเดี๋ยวลองย้ำนะ ถ้าช่อนนะต้องอยู่ เรียบร้อย หูย วันนี้มันวันอะไร หลุดไป3ตัวโอ้ยเดี๋ยวดูครับทุกคนดูครับ นู่นนะฟองขึ้นฟอดอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นแหละ เรียบร้อยครับทุกคน นี่ไง เอาจนได้ โอ้โหสุดท้ายมาโดนกบยางครับช่อนเผาทุกคน ทุกคนเคยเห็นช่อนถ่านไหมครับ <laughs> หูไซส์สวยเลยอ่ะ ได้มาจากอันนี้ได้มาจาก กบยาง Fishing Easy Gen 1 นะครับทุกคนนี่ ครับ ช่อนถ่านของเราเรียบร้อยกว่าจะได้แต่ละตัวทั้งหลุดทั้งอะไรโอ้ อุ้ยขาด โอ้โหขาด โอ้ย สาย PE นี่ครับทุกคนเห็นเราเกี่ยวสายขึ้นมา ปลาเหมือนจะอยู่นะครับ มัน นั่นไงอยู่จริงด้วยทุกคน เฮ้ยหลุด อยู่ปะ โอ้ปลาหลุดไปแล้ว เดี๋ยวโหลดสายใหม่ครับทุกคนดียังได้เหยื่อคืนมาครับ เมื่อกี้ปลามันยังกระโดดอยู่นะครับ นี่มันหายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้โห PE 1ครับทุกคน ไปเมืองคาราเบลครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ได้ปลาช่อนมาแค่2ตัวนะทริปนี้หลุดไปหลายตัวเลยนะครับคือผมเนี่ยอ่อนเองนะครับ นี่ครับเป็นกระดี่ตัวใหม่นะครับ ผมอ่อนเองแหละนะครับเราเซตอุปกรณ์แบบ ตัวแรกที่หลุดก็เบรกแรงไปนะครับเบรกหนาไปนะครับปลามันน่าจะปากฉีกนะครับ กับอีกอันนึงก็อีกตัวนึงที่หลุดก็คือผมเซตเบรกอ่อนไป <laughs> นะครับก็วัดไม่ติดนะครับปลามันคุดแล้ววัดไม่ติด ก็แต่ก็บอกเลยว่า action นะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับสั่นยันไข่เลยนะ ผมกอมานี่คือตัวผมสั่นเลยนะ <laughs> ล้อเล่นครับทุกคน action ดีมากนะครับตัวนี้นะฮะนี่เป็นตัว prototype นะครับตัว prototype ที่ซึ่งเดี๋ยวตาเบ็ดผมบอกเลยว่าคมมากนะทุกคน ตาเบ็ดโคตรคมแล้วก็โคตรแข็งเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดนะฮะซื้อมาไม่ต้องเปลี่ยนตัวเบ็ดเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะอัปเกรดอีกนะครับอันนี้คือเป็นตัว test นะฮะ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย